นี่คือหลวงพ่อทันใจ วัดป่าสระแก้ว ด้านข้างคือพระศิวลี พระศิวลีออกธุดงค์พระแห่งโชคลาภ ด้านหน้าก็มีไข่ต้มนะ มีคนมาขอมาบนไว้เรื่องขอลูกก็ได้ลูกสมปรารถนา เรื่องลูกนี่แปลกนะบางคนพยายามแต่งงานมาหลายปียังไงก็ไม่เคยได้ แต่พอมาบนถูกที่ท่านแหละได้ลูกเลยนะ ได้ลูกเลย พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นคนมีบุญบ้างมีกรรมบ้างเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงมีบุญมีกรรม แต่คนบางคนนะพวกวัยรุ่นหนุ่มสาวบางทีเขามีอะไรกันนะเขาไม่ต้องบนเลยมันมาเองเลย เป็นพวกวิญญาณชั้นชั้นต่ำมาเกิดไม่ต้องบนก็ได้แต่คนบางคนนั้นเขามีกรรมบ้างมีบุญบ้าง ต้องขอหรือต้องบนไม่งั้นไม่ได้ลูกทำยังไงก็ไม่ได้ไปหาหมอ พวกนี้เป็นคนรุ่นใหม่นะ พยายามไปหาหมอ ทำไมก็ไม่ติดแต่พอมาบนถูกที่เท่านั้นแหละได้ลูกเลย นี่ก็เช่นกัน เขา มีฐานะดี บนไปทำไงก็ไม่ได้พอมาบนที่นี่ได้เลย แสดง <laughs> ก็เลยต้องมาแก้บนได้ลูกแล้ว ยังไม่ยังไม่คลอดนะแต่ว่ามีท้องแล้วภรรยามีท้องแล้ว ก็เลยมาบนที่ที่นี่คือหลวงพ่อทันใจ วัดป่าสระแก้วศรีเทพเพชรบูรณ์ นะเป็นสถานที่สงบมากและก็ศักดิ์สิทธิ์เทพอยู่ที่นี่เป็นเทพสายพระนะส่วนใหญ่เป็นเทพสายพระ เด็กที่เกิดที่นี่เป็นพวกพระมาเกิด <laughs> เป็นเทพสายพระนะไม่ใช่เทพสายการเมืองนะเป็นเทพสายพระ พวกนี้ ตอนเด็กต้องบนโดยการให้เขาบวชเณร ไม่งั้นมีปัญหาแล้วห้ามตีด้วยพวกสายเทพเนี่ย เขาบนได้ลูกก็ก็ดีใจก็มาบน มาแก้บนก็มาแก้บน ทำไมต้องแก้บน นะ เรื่องนี้ต้องคุยยาว ต้องคุยยาวไม่อยากเล่าเดี๋ยว จะเป็นธรรมะไป อยากรู้ว่าอยากให้ดูว่าเนี่ยหลวงพ่อ ทันใจ วัดป่าสระแก้ว หลวงพ่อทันใจยานใหญ่ท่านมีประจำอยู่หลายจังหวัด ทั้งองค์เก่าบ้างใหม่บ้างเล็กบ้าง แต่ยุคใหม่องค์นี้เป็นหลวงพ่อทันใจที่เนื้อหินหรือเนื้อหยกหรือว่าไม่แน่ใจเนื้อ ผิดปกติไม่เหมือนเนื้อทั่วไปหินแข็งมาก หลวงพ่อทันใจด้านหลังเป็นพระศรีมหาโพธิ์ นะ ที่นี่ อยากได้อะไรก็จะได้สมปรารถนาเลยชื่อหลวงพ่อทันใจเจ้าวาดปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นปรารถนาได้กุฏิใหม่ปรารถนาได้โบสถ์ใหม่ปรารถนาได้ศาลาได้หมดเลย <laughs> แปลกนะ ได้สมปรารถนาง่ายๆเนี่ยเลยตั้งหลวงพ่อทันใจแต่เป็นพระที่สร้างใหม่นะแต่ว่าศักดิ์สิทธิ์สูง มีเทพที่ดีๆดูแลอยู่เนี่ยโดยเฉพาะด้านหลังพระศรีมหาโพธิ์มี สิบสองหน่อ นะสิบสองหน่อ ส่วนข้างบนนี่คือธงฉัพพรรณรังสี แปลว่า ธงแปลว่ารังสีหกประการเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายของพระพุทธศาสนานะเป็นธงของพุทธศาสนานะ ว่าถ้ามีเจอธงนี้ที่ไหนแสดงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น ถ้ามีรังสีนี้อยู่ที่ไหนแสดงว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่น เป็นรังสีที่ออกจากตัวพระพุทธเจ้าเรียกฉัพพรรณรังสีคนที่สวดมนต์บ่อยๆจะรู้จะจะเคยยินสวดฉัพพรรณรังสีนี่ เขาละ ประเทศอื่นเขาใช้ธงนี้เป็นหลักประเทศพุทธอื่นใช้ธงนี้เป็นหลักแต่ประเทศไทยใช้ธงธรรมจักร แต่ต่อไปเราก็จะเริ่มใช้ธงนี้เหมือนกันให้ฮิตเหมือนประเทศอื่น ชาวพุทธบางคนเจอธงนี้ถามนี่ธงอะไรครับไม่ไม่รู้ ให้รู้ให้รู้ว่าธงฉัพพรรณรังสี นะเวลาไปต่างประเทศ ก็ อย่าอย่างงอย่าแปลกใจ พุทธทั่วโลกนะใช้ธงนี้นะมีพุทธประเทศไทยใช้ธงธรรมจักรนะจำไว้นะ <laughs> นี่เพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก ทำอะไรที่แปลกๆไม่เหมือนคนอื่นให้ซื้อธงนี้ถวายวัด ให้วัดเรา ประดับธงนี้บ้างนอกจากธงธรรมจักร จริงๆ ถ้าจะประดับวัดเวลามีงานให้ใช้ธงธรรมจักรกับธงเนี้ยจะถูกต้องตามหลักที่สุด คือใช้ธงธรรมจักรแล้วก็ธงฉัพพรรณรังสีส่วนธงชาตินั้น ใช้แค่สองผืนพอไม่ควรประดับธงชาติและธงธรรมจักรคู่กันเยอะเกินไปเพราะธงชาตินั้นเป็นเครื่องหมายของชาติควรประดับแค่สองต้นสองสองอันพอ เวลาเรามีงานวัดแท้ๆควรใช้ธงธรรมจักรและธงฉัพพรรณรังสีเป็นหลัก ส่วนธงชาติใช้แค่สองต้นพอ ทำไมต้องประดับธงชาติด้วยแสดงให้รู้ว่า พื้นที่ของวัดนั้นอยู่ในประเทศอะไร เช่น ถ้าเรามีธงธรรมจักรและธงชาติอยู่ในประเทศไทย เอ่อแล้วก็มีแล้วก็มีธงชาติไทยก็แสดงว่าวัดนี้อยู่ในแผ่นดินประเทศไทย ถ้ามีธงธรรมจักรธงฉัพพรรณรังสีและธงชาติเขมร อยู่ด้วยกันแสดงว่าวัดนั้นอยู่ในพื้นที่ประเทศเขมรนะเพราะฉะนั้นธงชาติเนี่ยควรจะใช้น้อยๆหน่อย ควรใช้ธงสองธงนี้เป็นหลักธงธรรมจักรและก็ธงฉัพพรรณรังสีแต่วันนี้ไม่ได้เอาธงธรรมจักรมา เอาธงฉัพพรรณรังสีอย่างเดียวเลย นี่หลวงพ่อทันใจ ดูใบหน้าท่านไกลๆทันใจจริงๆหลวงพ่อทันใจ นี่คือพระพักตร์หรือใบหน้าหลวงพ่อทันใจ เป็นหินที่สีเขียวแปลกมากไม่เคยเจอที่ไหน เดี๋ยวมาดูเนื้อหินชัดๆ เนี่ยหลวงพ่อทันใจดูเนื้อหิน